ได้เรื่องได้เลือดนะคะ เป็นแคมเปญภายใต้ของแบรนด์ White Prestige คำว่าได้เรื่องได้เลือด นั่นหมายความว่าน้องๆนักศึกษาไปไหนก็แล้วแต่จะต้องมีคอนเทนต์จะต้องได้เรื่อง
ได้เรื่องได้เลือดนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มาสัมภาษณ์ดร.วิทย์ในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคมเปญการรณรงค์บริจาคเลือดก็ดี หรือว่าเกี่ยวกับการบริหารการจัดการองค์กรก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็คุณค่าให้กับอีกหลายๆคนในสังคม
ผมรู้สึกดีใจ อย่างน้อยผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างผลงานบางอย่างนะครับ ที่จะเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจ เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อไปได้
คำว่าได้เลือดหมายถึงการที่คนออกมาบริจาคโลหิตให้กับทีมนักศึกษาที่ไปรณรงค์ค่ะ ซึ่งเราใช้จุดแข็งของธุรกิจของเรานะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆ ให้น้องๆ ได้เข้ามาเรียนรู้การทำคอนเทนต์ โดยเฉพาะเรื่องของ print media ในส่วนของการทำหนังสือนะคะ เราก็ได้มีการเข้าไปตามมหาวิทยาลัย ค้นหาน้องๆสายเขียนนะคะ เข้ามาร่วมทีมกับของเรา เราจะนำเข้ามาบ่มนะคะ ทั้งด้านความรู้การตลาด ความรู้เรื่องเลือด ความรู้เรื่องงานเขียนนะคะ เสร็จแล้วพอน้องๆได้ความรู้ไปแล้วก็จะไปสร้างแคมเปญแล้วก็ออกรณรงค์
ครับก็โครงการเต็มใจนะครับเป็นหนึ่งในมูลนิธิดั่งพ่อสอนนะครับก็จะรณรงค์ให้เด็กนักศึกษาโดยมุ่งเน้นเป้าหมายที่วัยรุ่นนะครับซึ่งก็ เลือกถูกแล้วครับก็เพราะว่าให้วัยรุ่นมาเจอกันกับวัยรุ่นแล้วก็จะให้วัยรุ่นพัฒนาประเทศไปด้วยกันครับ
แคมเปญหลักๆเลยนะคะก็คือได้ลองถูกลองผิดว่าโอเคบางทีเราคิดว่าอย่างนี้ดีมันอาจจะยังไม่ดีหรืออย่างต่อยอดได้ดีกว่าได้ลองทำไปเรื่อยๆได้รู้เยอะมากว่าโอเคเราไปเวนี้ได้ไปเวนี้ได้คือได้ประสบการณ์ค่ะ
หัวใจความเป็นมนุษย์ที่สำคัญมากที่สุดก็คือความเอื้ออาทรและเสียสละในการสิ่งที่เรามีสิ่งไหนที่ดีที่สุดเรามอบให้กับคนอื่นด้วยความตั้งใจโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ในกรณีที่บริจาคเลือดก็จะสะท้อนให้เห็นเลยว่าสิ่งที่เรากำลังให้อยู่นั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์เป็นบ่อเกิดของคำว่าเอื้ออาทรแต่ในขณะเดียวกันเองสำหรับคนซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถให้ได้ด้วยคำว่าบริจาคเลือดก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการบริจาคเลือดอาจจะเป็นในรูปแบบจิตอาสา
White Prestige นะคะเป็นหนึ่งในนักธุรกิจจิตอาสาที่เข้ามาทำงานภายใต้โครงการเต็มใจค่ะ ปีที่แล้วนะคะ White Prestige ได้นำพาน้องๆนักศึกษาทำแคมเปญในการที่จะรณรงค์ให้คนออกมาบริจาคโลหิต และเราก็ประสบความสำเร็จโดยการได้รับรางวัลเป็นทีมยอดโลหิตสูงสุดมาแล้ว เราเห็นแล้วว่าเลือดไม่มีการเรียกว่าเพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย เราจึงอยากเป็นกระบอกเสียงหนึ่งและก็เป็นส่วนเล็กๆที่สามารถนำเลือดเข้าสู่ระบบของประเทศได้
แล้วเลือดมันเป็นสิ่งที่ให้แล้วมันไม่หมดไปไง มันให้แล้วเราร่างกายเราก็สร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ได้ นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นคุณค่าที่เราสามารถส่งต่อช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่เราไม่ได้เสียอะไรจริงๆแล้วไม่ได้เสียอะไรเลย